เกิดเรื่องฮาๆในกลุ่ม Facebook คุณอาเรียมาเล่าให้ฟังอีกแล้วครับ คือมันมีสมาชิกท่านหนึ่งโพสต์ตั้งคำถามว่าคุณพี่มาช่าสุดจะนุ่มฟูของเราเนี่ยเคยโดนกินตับแล้วเหรอ เพราะว่าเห็นไปอยู่กับผู้ชายอื่น เจอคำถามแบบนี้เนี่ยทำเอาสมาชิกกลุ่มงงกันเป็นแถบมีคนมาเม้นเพียบเลยว่านี่คุณไปเอาข้อมูลมาจากไหนกันฟะหรือว่าเสพแนว NTR เยอะจนหลอนและในที่สุดเนี่ยพี่แกก็มาบอกครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่ได้ดูเลย แต่ไปเห็นในคอมเมนต์วัยรุ่น TikTok มาว่ามาช่าเนี่ยโดนเล่นซะแล้วแต่จริงๆแล้วคนที่ไปเห็นมาเนี่ยน่าจะไม่ใช่มาช่าด้วยนะครับแต่คงจะเป็นโนโนอะในซีนที่จูบกับแฟนหนุ่มในอดีตทำเอาคนในกลุ่มเนี่ยฮากันเป็นแถบๆบอกเลยนะครับว่าที่เอามาเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะนัวคนตั้งคำถามหรืออะไรนะแต่จะเอามาเป็นตัวอย่างว่าการไปดูคลิปสั้นอะไรพวกเนี้ยพยายามกรองความคิดเห็นหน่อยนึง บางทีเขาก็ปั่นเอาฮาเฉยๆซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดหรอก แต่มันจะดูฮาเวลาเอาข้อมูลไปคุยกับคนอื่นเขานี่ดีด้วยซ้ำนะที่พี่แกเลือกจะมาตั้งคำถามในกลุ่มก่อน ไม่ใช่ไปหลงเชื่อ แล้วก็กระจายข้อมูลไปมั่วๆน่าสงสารมาชาจริงๆนะครับจากพี่สาวนุ่มฟูเนี่ยเกือบจะกลายเป็นผู้หญิงแย่ๆเพราะคอมเมนต์ปั่นๆซะแล้ว